เปิดผลงานละครใหม่ของพระเอกช่องวันปี 2567 ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่านักแสดงช่องวันอาจจะไม่เยอะเหมือนกับช่อง 3 แล้วก็ช่อง 7 เพราะช่องวันมีนักแสดงอิสระมาร่วมงานเยอะมากๆ หลายคนก็อาจจะไม่ได้เซ็นสัญญากับช่อง แต่ทุกคนที่เราเลือกมาในคลิปนี้ ล้วนแล้วแต่มีผลงานกับทางช่องวันในทุกๆปี ผลงานที่เรารวบรวมมาในคลิปนี้ เฉพาะผลงานละครเท่านั้น ไม่รวมโปรเจกต์ซีรีส์นะครับ อัปเดตล่าสุดณวันที่เราลงคลิปนะครับ มาเริ่มกันที่ 4 คนแรกนะครับ ป้องณวัฒน์ เหน่งศรัณย์ ปีโป้ณัชพันธ์ และก้างกร ณ ตอนนี้ยังไม่มีผลงานละครใหม่ ถ้ามีเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ฟิล์มธนภัทร ผลงานละครใหม่ วิมานสีทอง และเกมรักปาฏิหาริย์ ตรีพลภัทร ผลงานละครใหม่ สงครามสมรส ไบรท์นรภัทร ผลงานละครใหม่ บนพระจันทร์มีกระต่าย ตงตงกฤษกร ผลงานละครใหม่ คู่พระคู่นาง และกลิ่นมาลี เจตเจตพิพัฒน์ ผลงานละครใหม่ เกมรักปาฏิหาริย์ และทองประกายแสด แจมรัชตะ ผลงานละครใหม่ เหมันตะวันรอน กันนภัทร ผลงานละครใหม่ มนต์รักแม่กลอง ทีมคุณากร ผลงานละครใหม่ ดั่งธรณี เตียวหุยเพชรปรัชญา ผลงานละครใหม่ ดั่งธรณี ทอยปฐมพงศ์ ผลงานละครใหม่ นางฟ้ากรรมกร เพชรโบราณิน ผลงานละครใหม่ ภูลังกา ตูมตามยุทธนา ผลงานละครใหม่ ทองประกายแสด พลอยชลวิทย์ ผลงานละครใหม่ บนพระจันทร์มีกระต่าย เต๋าเศรษฐพงศ์ ผลงานละครใหม่ ลิเกหมอลำ ก้องวิทยา ผลงานละครใหม่ นักตบบ้านโคกปัง เพิร์ลสัจกร ผลงานละครใหม่ รักคุณเท่าช้าง และนี่คือผลงานละครใหม่ของพระเอกช่องวัน ปี 2567 ถ้าผลงานของพระเอกคนไหนขาดตกบกพร่อง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ